หนูถูกรัดคอแล้วลากไปใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะจิตใต้สำนึกเขาไปไหนเหรอคะ อันนี้แม่ไม่รู้เพราะแม่ไม่ได้เป็นเขาเข้าใจไหม
น้องเลิกขาดถูกไหม
อย่ากลับมายุ่งกับกูอีก
ฝ่ายชายทำไปหย่าปลอมแล้วเอาไปให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งดู
นี่นะคะนี่นะค่ะหน้ากันปิดหน้านะคะรักกันมาค่ะรักกันมารักกันมา
เขาเจอเราเขาก็คือแบบตกใจแล้วก็ถามเออไปไหนมาก็คือทะเลาะมีปากเสียงกันบ้างนิดหน่อยแล้วก็ก็คือยังไม่ไม่รู้อะค่ะว่าเขาไปมีผู้หญิงคนอื่นจนมาแบบเราลืมที่ชาร์จไว้ที่รถก็เลยโทรให้น้องเอาเข้ามาให้แต่น้องมันดันชวนเพื่อนมาแล้วเพื่อนของน้องก็บอกเราว่าพี่อิ๋วเข้าไปดูเฟซผู้หญิงคนนั้นหน่อยใช่แฟนพี่หรือเปล่า
เราเข้าไหม
เข้าค่ะ
แล้วเป็นยังไง
ก็ใช่อะค่ะคือเราก็แบบโทรไปหาผู้หญิงคนนั้นเลยนะขอเฟซจากเพื่อนของน้องอะค่ะอขอเฟซมาเราก็ add เฟซไปแล้วก็ขอเบอร์โทรเขาเราบอกไหนเราขอโทรคุยหน่อยอ่าแล้วก็เราก็ถามเนี่ยไปกับแฟนเราจริงไหมเขาบอกว่า
ผู้หญิงเลยเหรอ
ถามเลยค่ะเขาก็ยอมรับค่ะอ่าไปกันจริงแต่เขาบอกน้องนะว่าพี่กับเขาอะเลิกกันแล้ว
ประเด็นที่มันแตกโพละมามันคืออะไรอะ
หนูก็คือขี่รถเข้าไปในบ้านพักเลยค่ะหนูก็พุ่งตรงไปที่รถเลยค่ะพี่หนุ่มพอไปถึงก็คือเห็นรองเท้าเห็นเสื้อผู้หญิงเห็นเส้นผม
ของคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่ของหนูค่ะเพราะหนูไม่ได้นั่งรถคันนี้เลยแล้วทีนี้แฟนอะค่ะก็มาบอกว่าออกไปนะมาที่สถานที่ราชการอะผิดกฎหมายนะหนูก็คือไปเปิดหน้าต่างเลยพอเปิดหน้าต่างก็เจอเลยค่ะ
หน้าต่างไหน
หน้าต่างบ้านพักค่ะ
เจออะไร
เจอผู้หญิง
อุ้ยแล้วยังไง
ก็คือจัดเลย
คุณจัดคุณทำอะไรบ้างอ่ะคุณบอกสิ
แบบก็คือตบอะไรแบบเนี้ยตามภาษาค่ะ
ที่มันจะร้ายแรงเนี่ยมันร้ายแรงตรงเขาปลอมเอกสารราชการนะครับ
หมายความว่าตำรวจคนนี้อาจจะติดคุกได้
ติดคุกติด
คุณยอมเหรอเขาเป็นผัวเป็นพ่อของลูกนะ
ค่ะ
อืม
ฮะ
ยอมค่ะใช่ค่ะ
เอาอย่างนั้นเลย
ผัวภาษาอะไรไม่ดูแลเมียไม่ดูแลลูก
ผมฝากเตือนไปยังเมียน้อยทั่วประเทศเลยนะที่คิดจะเป็นเนี่ยถ้าฟ้องแพ่งแล้วแพ้นะไม่มีเงินจ่ายเขาเนี่ยสืบทรัพย์บังคับคดีแล้วไม่มีเงินน่ะแล้วถ้าเกิดเขาไปรู้ว่าคุณยักย้ายถ่ายเททรัพย์แม้กระทั่งเลขที่บัญชีอะไรเนี่ยคุณก็โดนโกงเจ้าหนี้
ครับ
อันนี้เป็นอาญาแล้วทำกี่ครั้งก็นับไปนะครับทีนี้ก็ติดคุกมั่งนะเมียน้อยเนี่ย
อดีตสามีไม่พอใจข่มขู่สารพัด
ลุงน้องป้าไปไม่ยิงตายทั้งคู่
จะทำให้ชีวิตไม่มีความสุขจะทำให้สามีใหม่เนี่ยสาบสูญแล้วทำให้ตัวดิฉันพิการกระทั่งบอกว่าเออเดี๋ยวจะจับฉันโกนหัวด้วยนะเข้ามาทางประตูแล้วก็เอาไม้เบสบอลตีบันไดเสียงดังลั่นเลยค่ะแล้วก็มีการตะโกนท้าทายอยู่ตลอดว่าให้พวกมึงออกมาพวกมึงออกมามาเจอกูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลัวอยู่ข้างในจนจนเขาพังประตูเข้ามาได้อะค่ะถึงเริ่มที่ว่าถึงตอนนั้นถ้าไม่สู้ก็ตายแน่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ป้องกันตัวเนาะ
ป้องกันตัวครับ
จากนั้นเขาก็มีเรื่องทะเลาะกับคุณบอมเลยค่ะ
ผมก็เลยมีมีดปอกผลไม้อยู่ในห้องครับ ผมก็เลยเขาพังเข้ามาผมก็เลยวิ่งเข้าไปหยิบมาเอ้ยมีดปอกผลไม้เข้าไปปีเข้าไปดันเขาเพื่อกันภรรยากับลูกครับแล้วเขาเข้ามาปุ๊บเขาเอาไม้เบสบอลมาฟาดที่กกหูผมก่อนเลยครับแล้วผมเอามือไปกันไว้ครับ
ครับ
หลังจากป้องกันตัวไปเขาถูกแทงตรงไหนคะ
ช่วงแขนนะครับตรงแขนนี่ประมาณสองแผลครับผมแทงไปประมาณสามทีสี่ทีครับตอนเขาบอกว่าพอแล้วผมก็เอาผ้าไปห้ามเลือดให้เขาครับพันปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็เรียกรถโรงพยาบาลให้ด้วยครับ
ก่อนจะออกไปเขาพูดอะไรอีกไหมคะ
ถามว่ารู้รู้จักบิ๊กบิ๊กต่อไหมอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่
เขาอ้างว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาพูดว่า
ระวังตัวให้ดีว่ะเดี๋ยวเขาจะมีพวกพรรคพวกมี ทีมของบิ๊กต่อเนี่ยเดี๋ยวจะมาจัดการพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับติดคุกทั้งคู่แน่อะไรประมาณนี้ครับ
เรื่องนี้ถ้าทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเรียกตัวเขามาตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยซ้ำ
โทรไปตั้งแต่เขายังเคาะ ประตูยังไม่พังอะค่ะโทรไปเพราะว่าเราเคยโทรไปก่อนหน้านี้แล้วเรามีเบอร์ตำรวจอะค่ะแต่ว่าตอนตำรวจมาก็คือว่าผู้ต้องหาหนีไปแล้ว ใช่ค่ะทั้งๆที่ว่าบ้านกับสถานีตำรวจอยู่ใกล้กันไม่ถึงไม่ถึงกิโลอะค่ะ
เขาคงจะมองเป็นเรื่องผัวเมียตามเคยพี่เอกแต่กรณีนี้คุณแยกกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
และคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ไม่ได้จด
มันก็เหมือนกับคนสองคนที่เคยมาอยู่ด้วยกันแล้วก็จากกันไป พฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมของความโหดเหี้ยมของคนที่หวงก้างเท่านั้นเอง
ผู้ชายคนนี้เป็นยังไง
งี่เง่าค่ะ
อุ้ยตั้งแต่แรกๆเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆ
ชอบทักเมียคนนู้นคนนี้ทั่วเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนในอดีตนะเขาเป็นคนยังไง
เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ
เป็นคนงี่เง่าเนี่ยเหรอ
ใช่แต่เขาหยุดให้ไงคะเลยอยู่ด้วยกันต่อก่อนจะทะเลาะกันและแยกกันเนี่ย
อืม
เขาก็เหมือนเปลี่ยนไปพี่
อ่าฮะเปลี่ยนไปนะ
ก็ไม่นอน
ไม่นอนยังไง
ก็กลางวันกลางคืนไม่นอนเลยอย่างนั้นได้ไงอะถ้านอน
ไม่หลับไม่นอน
สองวันไม่นอนพอนอนทีนึงนอนทั้งวันเลยบางทีหนูหลับไปแล้วหนูก็ต้องลุกมาเรียกบอกไปนั่งอยู่กับหมาทำไมทำไมไม่เข้ามานอนอะไรเงี้ย
เพราะอะไร
ผมไม่อยากมีอะไรกับเขา
อุ้ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่อยากมีมึงก็ยอมตลอด
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 เอาเป็นว่าสุดท้ายคุณไปหย่าไหม
ไปหย่าค่ะ
แล้วพอหลังจากหย่ามันเกิดอะไรขึ้น
หนูจะไปที่เขื่อนบางขามก็ไปเจอสุทัศน์ยืนอยู่
แล้วคุณทำยังไงวันนั้น
พอหนูไปหนูเห็นพี่เขานอนหงายอยู่หนูก็ไม่ทันถาม
เขาเอ็นรถนอนอย่างนี้
ใช่หนูก็มันอึ้งเลยค่ะคือใช่เลยคนที่กูรู้จักเลยอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เผลอซัดเข้าไปอะค่ะ
คุณทำยังไงคุณเปิดประตูเหรอ
เขาเปิดอยู่แล้ว
เขาเปิดอยู่แล้วแล้วเขานอน คุณลากลงมาเสร็จแล้วคุณตบเขา
ค่ะ
แล้วลักษณะตอนนั้นเขานอนอยู่หรือเขาลุกขึ้นมาแล้วตบสู้คุณไหม
ยังไม่ทันสู้ค่ะแยกกันก่อนพี่แก้วไปตรงท้ายรถตั้มปุ๊บคว้ามีดมาหาหนูเลยค่ะ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นคือง้างใส่ค่ะง้างใส่เลย
แล้วฟันไหม
เหมือนจะฟันนะคะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าน้องทรายทำให้หนูล้มลงไป
อ่าแล้วพอหลังจากนั้นคุณเป็นยังไง
ลุกมาก็เลือดเลือดไหลอ่ะ
อ่ะคุณดูซิอ่านี่นะอ่ะ
ลุกมา
หัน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 ไปหันหันไปหาทางนู้น อ่ะนี่นะ อันนี้คุณอันนี้คือคุณเชื่อว่าเขาฟันคุณเข้าคอนี่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะ
แก้วเองได้เอามีดอีดาบไปฟันเขาไหมครับ
ถือแต่ไม่ได้ฟัน
มีดอะไร
เป็นมีดมีดมีดทำปลามีดบางครับ
ได้ง้างได้ฟันแต่ไม่โดนไหมครับ
ไม่
แลบไหม
ไม่มีเลย
อะไรคุณถือทำไม
ผมฟันมีดปุ๊บเขาหยุดยังไงนี่ก็ไม่ฟันนี่ขู่มันเฉยๆถ้าเกิดผมฟันนิดเดียวอ่ะยังไงผมก็พยายามฆ่า
ตำรวจบอกว่าเป็นรอยจากของแข็งแต่ไม่คม
มันดูมันมันมัน
มันเหมือนโต้ที่เราเอาให้ตำรวจอันหลังเนี่ยคือคมไม่คม
ไม่คมน้องทรายก็บอกไม่คม
เอาผมกลับไหมเอา
ไม่กลับ
อุ้ย
ถ้าเกิดวันนี้ผมกลับ ถ้าวันนี้ผมกลับผมได้เขามาผมเสียแม่ผมไปไหน
คุณอ่ะ
ไม่กลับเหมือนกัน
แฟนหนุ่มเนี่ยบุกไปหาผู้หญิงคนนี้ที่ร้านข้าวต้มตบไม่พอกลับไปเอามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ลากตัวผู้หญิงไปกับพื้นมันไปปล่อยไว้ที่หน้าบ้านของใครฮะ
บ้านของฝ่ายชายค่ะ
ตอนนี้น้องปากฉีกหัวแตกช้ำทั้งหน้าหัวเข่าน้องหายไปทั้งหัวเข่า
ทำไมอยู่ดีก็ถึงเดินมาแล้วเขาตบน้องเลยล่ะลูก
น่าจะเป็นเพราะว่าเขาอยากให้หนูกลับเดี๋ยวนั้น
ปกติเขาทำร้ายร่างกายหนูหรือเปล่าลูก
ถ้าไม่ได้ทะเลาะกันก็จะไม่ได้ใช้เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนอาจจะมีบีบคอบ้าง
แล้วในคืนนั้นน่ะลูกพอเดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมหนูได้ซ้อนท้ายเขาไหมหรือยังไง
คือตอนแรกซ้อนท้ายค่ะคือเหมือนทะเลาะกันเหมือนประมาณว่าขึ้นเสียงใส่กันทั้งทางหนูไปรู้ตัวอีกทีก็คือตอนโดนลากแล้วอ่ะ
หนูถูกรัดคอแล้วลากไปใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะน้องที่เห็นเหตุการณ์โทรมาบอกก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าแบบพี่ไม่มีเสื้อผ้าแล้วนะ
คือขาดหมดแล้วถูกไหม
ใช่
แล้วก็ลากไปถึงหน้าบ้านใช่ไหม
มาใช่ค่ะแต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่รู้เรื่องแล้วนะคะหนูหมดสติไปแล้ว
หัวเข่าน้องอ่ะหายไปเลยนะครับนิ้วโป้งเท้าเนี่ยถึงกระดูกน้องไม่รู้จะกลับมาเดินได้หรือเปล่านะพี่น้องต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหลายเดือนติดเตียงอ่ะ
ไอ้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยตกลงแม่บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมคะแต่เขาบอกว่าล้มล้มล้มกันมาจริงๆเพราะว่ารถตำรวจถ่ายรูปไปแล้วค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆอ่ะทำไมไม่พาน้องไปโรงพยาบาลแล้วพากลับมาบ้านทำไม
เมาไงคะเมาทั้งคู่อะค่ะ
ก็แปลว่าแม่กำลังบอกว่าวันนั้นลูกเมาแล้วขับรถถูกไหมครับแม่
ได้แต่ใช่เพราะเราเข้าใจมันเหมือนเราไม่รู้เขาเพราะเขากินเหล้ากันมาค่ะ
ที่เบียร์ลากหนูมาสองกิโลเนี่ยคืออะไรเหรอคะจิตใต้สำนึกเขาไปไหนเหรอคะ
อันนี้แม่ไม่รู้เพราะแม่ไม่ได้เป็นเขาเข้าใจไหมแม่ถึงบอกให้ไปดูกล้องมาถามแม่เหมือนถามแม่แม่แม่ไม่รู้เรื่อง
แม่ไม่รู้เรื่องแต่แม่จะเชื่อแต่เบียร์อย่างเดียวเออแม่รู้ไหมว่าลูกชายแม่ส่งข้อความไปง้อหยกเขาแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะค่ะไม่ได้ดูแม่อยู่ข้างนอกไม่ได้ดูคือจะไม่ดูข่าวไม่ดูอะไรเลย
น้องหงแต่ครั้งนี้น้องเลิกขาดถูกไหม
ไม่เอาแล้วค่ะพี่
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหม
หนูก็จะทำให้ถึงที่สุดอะค่ะเมื่อหนูเจ็บขนาดนี้อย่ากลับมายุ่งกับกูอีกค่ะ
อย่ากลับมายุ่งกับกูอีก
ขอให้หมดเวรหมดกรรมกันตั้งแต่ชาตินี้